เราไปเข้าเข้าทุ่งนาใช่ไหมเขาชอบแซวกันใช่ไหมพอเพียง
เข้า
เขาบอก
ต้องเข้า
สู่
บอกว่าไม่ใช่
วิชาเศรษฐศาสตร์
เกษตร
บอกว่าไม่ใช่
ทำไมทำไมทำทำไมพอเพียงทำไมทำไมคำนั้นมันต้องไปนึกถึงทุ่งนาด้วยอะสุ
ก็นั่นน่ะสิทำไม
อ่าเดี๋ยว
นั่นน่ะสิ
ทำไม
เดี๋ยว
นั่นน่ะสินี่ไงเราต้องมาคุยกัน
รอฟังรอฟัง
อ่า
อ่ารอฟังจานขิงเลย
Why
มา
ต้องต้องเท้าความถึงไหนดีคือ
ดาวอังคารดิ
โอ้โห
โอ้โห
เอาไว้
คืออ่ะ
อะไร
เอาแค่
คือ
ของนางเนี่ย
เจอขออันไปก็พอ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าเกริ่นๆให้ฟังว่าตอนตั้งแต่แรกๆอ่ะที่มีไอเดียเรื่องสภายาส้มเนี่ยขึ้นมาเนี่ยคนคนที่เสนอไอเดียมาก็คือพี่นิวใช่ป่ะแล้วตอนนั้นผมเป็นคนที่กังวลกังวลว่า พี่ผมจะมีเรื่องมาเล่าทุกอาทิตย์เหรอวะ ถ้าผมหัวตันทำไงอ่ะ <laughs> แต่แต่มันมายี่สิบกว่าตอนแล้วใช่ป่ะโอเค แต่ทีเนี้ยหลักคือคือมันเลยทำให้พอผมกังวลแบบเนี้ยผมเลยนั่งคิดเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าอาทิตย์นั้นไม่มีข่าวอะไรที่แบบเป็นข่าวในอาทิตย์นั้นมาเล่าอะไรเงี้ยผมควรจะมีหัวข้อที่แบบมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ตุนตุนไว้บ้างเผื่อหยิบมาพูดอะไรเงี้ยใช่ไหมเออแล้วก็เรื่องพอเพียงเนี่ยเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมตุนไว้ตั้งแต่แรกๆเลยว่าแบบเออโอเคถ้าสมมติว่าแบบมันไม่มีใครพูดเรื่องอะไรจริงๆเงี้ยจะจะหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าก็รู้สึกอึดอัดกับกับสิ่งนี้มานานแล้วเออจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ใน Nostr ก็ไม่เร็วๆนี้หรอกประมาณสิ้นเดือนที่แล้วมีเพื่อนเราท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อในนี้ว่าฟุกฟิกคุณฟุกฟิกเขียนบ
อ่า
ทความ
เออเออ
ลงในยากิโฮเน่ว่าทุนนิยมเสรีเป็นศัตรูกับเศรษฐกิจพอเพียงจริงหรือ อ่า แล้วก็เนี่ยเขาก็เขียนเป็น long form ยาวมาเนี่ยก็สนใจก็เข้าไปอ่านได้แล้วก็คุณคุณฟุกฟิกเนี่ยเขาก็เขียนผมผมอ่านแล้วผมเข้าใจว่าเขาพูดไปในทำนองของความสอดคล้องระหว่าง อ่าแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยกับตลาดเสรีอะไรเงี้ยอ่ะฮะ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
หรือว่าแบบ
เราเรายังไม่อ่านเลยอ่ะ
ต้องไปอ่านต้องไปอ่าน
เหรอ
ไปอ่านดิ
เองดิ เออ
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 เพราะว่าเพราะว่า
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
ก็ก็มันอยู่ในยากิโฮเน่อะพี่เอออ่าใครอ่าเพราะงั้นเพราะงั้นนะผมจะไม่เล่าส่วนของคุณฟุกฟิกแต่ว่าประเด็นก็คือตอนนั้นอ่ะผมเห็นแล้วผมแบบโอ้ว้าวขนลุกใช่ป่ะผมก็กดแชร์เลยแล้วก็
โอเคโอเค
แล้วก็พิมพ์กลับไปว่าอยากจะเอาเรื่องนี้รัดคิวมาพูดในสภายาส้มจังเลย
อืม
แล้วปรากฏว่าผมก็ยังไม่ได้พูดสักทีผ่านมา
อืม
ครึ่งเดือนแล้ว เพราะว่า
อืม
ตอนตอนนั้นมันเป็นอาทิตย์ที่หลังกลับมาจากอินโดพอดีแล้วผมก็ต้องเอาอินโดมาพูดก่อนใช่ป่ะแล้วอาทิตย์ที่แล้วผมก็บอกว่าผมไม่อยากนอนดึกเพราะว่าต้องไปเวิร์กช็อปพี่เดชาอาทิตย์นี้มันโล่งก็เลยแบบโอเคต้องมาพูดแล้วล่ะไม่งั้นก็จะแบบว่าเสียสัจจะใช่ไหมเออโอเคเพราะ
อ่า
อ่าโอเค
งั้นอ่ะ ไอ้สิ่งที่จะพูดเนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดต่อเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งก่อนหน้านี้ มันอึดอัดที่จะพูดเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างเช่นแต่ว่าเราพูดถึงช่วงประมาณตั้งแต่เราเข้ามหาลัยมาตั้งแต่อ่ะพูดตรงๆก็คือตั้งแต่มีรัฐประหารมาอะไรเงี้ย คนรอบตัวผมอ่ะมันมันไม่ friendly กับแนวคิดนี้เท่าไหร่คงคงพอนึกภาพออกเนาะอ่าฮะ
อืม อืมอืม
แต่ว่าผมจะบอกว่าอาศัยความที่ผมเข้าใจวิธีการที่ผมตีความและเข้าใจเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมใช้มาตลอดผมใช้มามาตลอดแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้ของดี อ่าแล้วมันก็เป็นหนึ่งใน อ่า framework ในการคิดที่ทำให้มัน shape วิธีการใช้เงินวิธีการที่ผมมองเรื่องการอ่าพวกเรื่องค่าครองชีพอะไรต่างๆในในชีวิตผมทุกวันนี้นะอ่าฮะแล้วก็แบบที่มีเงินเหลือเก็บออมมาซื้อ bitcoin ทุกวันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าใช้เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งความน่าเศร้าที่ผมสังเกตได้ก็คือทางนั้นที่ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นของดีเนี่ย แม่งไม่ไม่มีใครเข้าใจ ผมพูดอย่างนี้เลยแม่งไม่มีใครเข้าใจคือ คือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยิ่งพอช่วงการเมืองมันมันรุนแรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงถูกนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการพูดถึงในเรื่องการเมืองก็คือ โอเคแหละเราเราก็รู้เนาะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันถูกผูกโยงมีภาพลักษณ์ที่ผูกโยงไว้กับสถาบันกษัตริย์อันนี้คือพูดตามตรงใช่ไหมอ่าแล้วมันก็จะมีคนที่จงรักภักดีกับคนที่ไม่ค่อยโอเคกับสถาบันเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ามันก็คือมันก็กลายเป็นว่า ไอ้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็จะมีคนที่แบบอวยสุดลิ่มที่ประตูฝั่งนึงกับอีกฝั่งนี้แบบเกลียดแบบไม่เผาผีเลยเออซึ่งปรากฏว่าผมมองไปทางไหนอ่ะมันก็ไม่มีคนเข้าใจเศรษฐกิจพอเพียงเลยคือมองไปฝั่งคนอวยเนี่ยมันก็อวยแบบอวยระดับที่แบบว่าสิ่งเนี้ยคือแบบแม่งเหมือนเป็นแบบคาถาวิเศษเป็นมนต์วิเศษจากสวรรค์ที่จะสามารถแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้อะไรเงี้ยและและสิ่งที่มันน่ากลัวที่ผมไม่โอเคอย่างหนึ่งก็คือมันเกิดการตีความมุมกลับคือพอเราแม่งเชื่อว่าอันเนี้ยคือคาถาวิเศษที่แก้ได้ทุกอย่างเพราะงั้นมันก็เลยเกิดการตีความว่าถ้าเกิดว่า เราไปเห็นคนที่แบบเขายากจนชีวิตเขาไม่โอเคเขาไม่มีความสุข เขาลำบากอะไรเงี้ยมันตีความมุมกลับว่าเฮ้ยมึงไม่พอเพียงแล้วไปชี้หน้าด่าเขาซึ่งซึ่งมันแบบเฮ้ยมันมันไม่ใช่ปะวะใช่ปะอ่า ทีเนี้ยมันมันก็เลยไม่แปลกที่มันจะเกิดคนที่เกลียดแบบเกลียดแบบไม่เผาผีอ่ะแล้วก็แบบว่าบอกว่า เออเนี่ยพอเพียงเนี่ยแม่งคือวาทกรรมกดขี่คนจนไม่ให้ลืมตาอ้าปากไม่ให้รวยได้อะไรเงี้ยเออมันมันก็เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเออซึ่งอันเนี้ยก็คือส่วนที่น่าเศร้าสำหรับผมเนาะ แล้วก็ ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งความเข้าใจผิดที่แบบว่าไม่มีอยู่ทั่วไปเลยคือคนง่ายเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือการแบบไปทำเกษตร แล้วก็แบ่งที่ดินเป็นแบบสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบใช่ป่ะอ่าทำนาสามสิบทำไร่สามสิบ ขุดบ่อสามสิบ อยู่และเลี้ยงสัตว์อีกสิบใช่ไหมซึ่งจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่อันนั้นมันคือเกษตรทฤษฎีใหม่ มันมันเป็นคนละแนวคิดกันคือคือมันมันมีที่มาที่ใกล้เคียงกันและถูกผูกโยงกันไปแพ็กเกจอะใช่และเวลาที่ใครพยายามจะ push แบบสมมติว่าจะ push เกษตรทฤษฎีใหม่เนี้ยมันก็จะต้อง push ความพอเพียงไปคู่กันแต่มันไม่ใช่ของอย่างเดียวกันคือเกษตรทฤษฎีใหม่อ่ะมันมันก็ชื่อบอกอยู่ว่ามันเกษตรอะเพราะงั้นมันเป็นมันเป็น framework วิธีคิดสำหรับคนทำเกษตรเออแต่ว่า ไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นแนวคิดในการบริหารจัดการเงินบริหารจัดการทรัพยากรซึ่งไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณสามารถเอามันไปใช้ได้เออและและแค่ความเข้าใจผิดแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็เลยมีคนจำนวนมากที่แบบว่าไม่แคร์ไม่สนไม่เคยใส่ใจไม่มองเห็นสิ่งนี้เพราะคิดว่าแบบมันเป็น วาทกรรมบ้างมันเป็นวิธีคิดที่มีอเจนดาทางการเมืองบ้างล่ะคิดว่ามันเป็นวิธีคิดที่มีไว้สำหรับคนทำเกษตรบ้างล่ะบาบาบาใช่ป่ะก็เลยแบบพลาดประโยชน์ที่จะได้จากสิ่งนี้ซึ่งซึ่งผม ก็กล้ารับรองว่ามันเป็นประโยชน์เพราะผมก็ใช้อยู่ใช่ไหมอ่า เพราะงั้นวันนี้ผมขอพูดถึงแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ใน มุมมองที่ตัดตัวบุคคลตัดสถาบันตัดองค์กรต่างๆทิ้งไปก่อน แล้วเรามาคลี่ แนวคิดมันดูกันว่ามันสอนอะไรเราหรือมาให้ประโยชน์อะไรกับเราได้บ้างแบบที่ไม่ใช่ ไม่ใช่มนต์วิเศษจากสวรรค์นะเออก็ถ้าหากว่าเรียนมาในระบบการศึกษาแบบอ่ากระแสหลักทั่วไปเนาะถ้าถ้าบ้านคุณไม่ได้แบบโฮมสคูลหรืออะไรเงี้ยผ่านหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการหรือของกทมมาบ้างเนี่ยคุณจะต้องเคยท่องว่าไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมัน มีองค์ประกอบอยู่ที่เขาเรียกสูตรว่าสามห่วงสองเงื่อนไขมีอะไรบ้างอ่ะเขาเด็กก็จะท่องกันพอประมาณมีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันนี่คือสามห่วงสองเงื่อนไขก็คือมีความรู้คู่คุณธรรมเก่งมากนักเรียนเย่อ่ะใช่ป่ะประมาณนั้นแล้วก็อ่านักเรียนไปวาดรูปเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วทุกคนก็จะวาดรูปเป็นรูปนา โอเค ประมาณนั้นกลับมาก่อนแล้วผมเข้าใจมันอย่างไรล่ะถ้าถามผมผมอยากพูดถึงเรื่องมีเหตุมีผลก่อน มันมันจะเป็นอันดับที่สองเวลาท่องใช่ไหมแต่ว่าอ่ะถ้าถามว่าผมจะพูดเรื่องมีเหตุมีผล มีเหตุมีผลคืออะไรก็คือการตัดสินใจในทางเศรษฐกิจ อย่างมีเหตุมีผล ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมเกิดคิดอยากได้ของอะไรสักอย่างขึ้นมาอย่างนึงคำถามคือเอาเหตุผลเข้ามาจับเราจำเป็นต้องซื้อจริงเหรอไม่มีได้ไหมไม่ซื้อได้ไหมหรือใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ไอ้นี่ได้ไหมหรือว่าแบบถ้าไอ้เนี่ยเรามีของที่คล้ายกันอยู่แล้วอะใช้ต่อได้ไหมเอามาซ่อมได้ไหมอันนี้อันนี้คือยกตัวอย่างนะอันนี้คือแบบแค่เอาเหตุผลมาจับอะเออเพราะงั้นอะไอเหตุผลประเภทแบบอ่า ใครๆเขาก็มีกันเราก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยหรือแบบว่าของมันต้องมีอะไรเงี้ยแล้วมันมันจะช่วยในการกรอง กรอง แนวคิดพวกนี้ออกไปเพื่อไม่ให้เราเกิดการใช้จ่ายเกินจำเป็นอืมอ่ะอ่ะรี recap นิดนึงอันนี้คือผมกำลังพูดถึงเรื่องการเงินส่วนบุคคลนะในในมุมมองการเงินส่วนบุคคลไม่ได้ไม่ได้แบบมองในเชิงนโยบายรัฐหรืออะไรแบบนั้นนะอ่ะโอเคอ่ะอันนี้คือมีเหตุมีผลพอประมาณพอประมาณคืออะไรก็คือ การให้ปริมาณมันสมเหตุสมผลปริมาณยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าจะซื้อของเข้าบ้านเงี้ยเราต้องซื้อยกแพ็คเยอะขนาดหรือเปล่าหรือหรือเราจะ เราจะซื้อแค่แพ็คเล็ก อ่าหรือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นของแห้งและแพ็คใหญ่ถูกกว่าก็ก็อาจจะสมเหตุสมผลที่เราจะซื้อแพ็คใหญ่เพราะมันเก็บได้แล้วมันก็ถูกกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าหรืออย่างสมมติว่าจะถอยรถใหม่สักคันมันมันจะเป็นต้องเป็นตัวท็อปไหมหรือว่าแบบเล่นรุ่นกลางๆเล่นรุ่นล่างๆก็ได้อยากจะซื้อรถสักคันนึง เราจำเป็นต้องซื้อแบบรถแบบตัวแบบรุ่นท็อปไหมหรือว่าแบบแค่อีโคคาร์ก็ได้อะไรเงี้ยเอออันนี้คือการประมาณการสิ่งการตัดสินใจทางเศรษฐศาสตร์การซื้ออะไรเงี้ยเออให้มันสมควรแก่ วิธีการหรือว่าสิ่งที่เราจะใช้มันอะไรเงี้ยอ่ะไม่ไม่ได้มากเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปกำลังดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณแบบอ่าซื้อของดีเกินสเปคเยอะเกินหรือว่าแบบจำนวนเยอะเกินเงี้ยมันก็เป็นการสูญเงินโดยเปล่าประโยชน์แต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยเกินไปมันก็เป็นปัญหาที่ทำให้คุณใช้งานฟังก์ชันมันได้ไม่เต็มที่หรือว่าขาดขาดเหลืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าก็ต้องมามาแก้ไขด้วยการแบบซื้อเพิ่มหรือว่าเอาไป turn อะไรเงี้ยมันมันก็จะมันก็จะไม่จบในทีเดียวอ่ะทีนี้ภูมิคุ้มกันอันนี้มันจะเป็นตัวที่ใช้คำได้แบบอืมเข้าใจยากเนาะแต่ว่าโอเคมันมันคือการคิดเผื่อเหลือเผื่อขาดในกรณีที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นคือไม่ใช่ว่าอ่ะฉันคิดแบบมีเหตุมีผลแล้วฉันคิดแบบพอประมาณแล้วโอเคเอา solution นี้แหละแต่ว่ามันเหมาะสมที่สุดอ่ะใช่ในสถานการณ์ปัจจุบันแต่ต่อไปอ่ะแม่งเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วแล้วมันจะไม่โอเคยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าแบบโอ้คิดมาดีแล้วช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นนี่สะดวกเหลือเวลาฉันจะซื้อคอนโดใกล้ที่ทำงานโอเคสมเหตุสมผลมากสมมตินะสมมติสมเหตุสมผลปรากฏว่าคุณซื้อใบจองไปแล้วดาวไปแล้วปั๊บผ่อนงวดแรกไปปุ๊บเจ้านายคุณเปลี่ยนคนเจ้านายแม่ง toxic คุณก็มาปวดหัวว่าแม่งกูอยากย้ายงานจังเลยเว้ยแต่แบบกูเพิ่งซื้อคอนโดใกล้ที่ทำงานเครียดอีกใช่ไหมอ่าหรือแบบว่าไม่รู้สิอ่าคุณคิดว่าโอเคคุณมีรายได้เท่านี้มี โอ ที เท่านี้นั่นนี่แล้วอ่าโอเคคุณผ่อนบ้านหรือผ่อนรถราคาประมาณนี้แล้วผ่อนได้คิดคำนวณแล้วโอเคแต่ว่าผ่านไปสักพักเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นรายได้คุณลดค่าคอมไม่ได้บริษัทเปลี่ยนนโยบายหรือคุณตกงานกลายเป็นหนี้ก้อนโตแล้วคุณก็ไม่มีสภาพคล่องมามาใช้อะไรเงี้ยอ่าก็ก็ก็ลำบากอีกอะไรเงี้ยอ่าคือคือภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมันจะพูดถึงการคิดเผื่อว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันเคสมันเป็นแบบอื่นนะ base case อะไรนะ worst case base case best case อะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปทางซ้ายทางขวาอะไรเงี้ยเราจะรับมือมันยังไงอ่าเราเราเตรียมการรับมือหรือปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้การเงินเราไม่พังได้หรือเปล่าอ่าอันนี้คือภูมิคุ้มกันทีนี้กลับมาที่สองเงื่อนไขความรู้ก็คุณจะคิดแบบมีเหตุมีผลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยได้เนี่ยคุณก็ต้องมีความรู้ support ไม่ใช่แบบคิดมาเป็นเหตุเป็นผลเลยนะแต่ว่าความรู้คุณไม่แน่นคุณไม่ research อะแล้วแล้วข้อมูลคุณได้มาผิดแล้วทุกอย่างมันก็ผิดหมดอะ คุณก็ซวยถูกป่ะเออแล้วก็สุดท้ายให้คุณธรรมโอเคผมพยายามตีความแบบกว้างขวางนะคือหมายถึงว่ามันมันชวนให้คิดถึงศาสนาหรือว่าความเชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าผมมองว่าเอาแค่ว่าชีวิตการเงินของคุณอะคุณบริหารตามแนวเนี้ยแล้วแล้วคุณไม่รู้สึกผิดคุณไม่ต้องมานั่งระแวงคุณไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแล้วกลัวว่าเขาจะมาเอาคืนหรือว่าแบบไปทำเรื่องผิดกฎหมายแล้วมันจะมันจะต้องมาเดือดร้อนภายหลังอะไรเงี้ยหรือว่าแบบคุณไปทำเรื่องที่แบบคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ดีอ่ะแต่ว่าแล้วคุณก็ต้องมานั่งแบบเครียดกับตัวเองว่าแบบว่าฉันทำบาปไปหรือเปล่าแล้วคุณก็ไม่สบายใจอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่โอเคใช่ป่ะเอออันเนี้ยคือ คือ สามห่วงสองเงื่อนไขภายใต้การตีความแบบผมแล้วกัน อ่า ก็ ก็คิดว่าฟังไปอาจจะได้อะไรไปคิดต่อบ้าง แต่ทีเนี้ยแล้วทำแล้วมันจะเกิดผลอย่างไรบ้างอะ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ ก็ทั้งหมดที่ผมพูดมา มันคือการสติ๊กเอา กรอบคิดเนี่ยเข้ามาจับกับการใช้จ่าย เพื่อตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เพื่อตัดรายจ่ายที่ไร้ประโยชน์ออก เออ ก็คือไม่ได้แบบประหยัดจนอด เพราะว่าคุณก็ต้องมานั่งคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมถูกไหมอ่ะ แต่ว่าอะไรที่ไม่จำเป็นนะคุณตัดออก และถามว่าสิ่งที่ตัดออก ตัดออกนั้นน่ะ รายจ่ายที่คุณ ถ้าคุณไม่คิดแบบนี้คุณอาจจะจ่าย แต่คุณมาคิดแบบนี้ คุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องจ่าย มันกลายเป็นอะไรอ่ะ มันก็กลายเป็นเงินออมถูกป่ะ มันก็กลายเป็นการเก็บออม การเก็บออมก็นำไปสู่การสั่งสมทุน ซึ่งนั่นเป็น เบสของทุนนิยมถูกไหม
อืม
ดังนั้นอ่ะ
ใช่
ผมเลยมองว่า เศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ มันไม่ได้เป็นด้านตรงข้ามของทุนนิยม แต่มันแทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยซ้ำ มันคือสูตรในการเล่นในโลกทุนนิยม เพราะนำไปมันนำไปสู่การสะสมทุน และพอคุณสะสมทุน คุณก็ต่อยอดได้ เออ แล้ว เพราะงั้นอ่ะ ปลายทางมันก็จะนำไปสู่การที่ ถ้าถามว่าคุณอาชีพสิ่งเนี้ย ในในมุมมองผมนะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนแบบไหน คุณจะกลายเป็นคนที่รวย เพราะคุณมีเงินเก็บมีเงินออม แต่คุณจะดูจน เพราะว่าคุณจะไม่ใช้นั่นใช้นี่ แล้วก็แบบไม่อวดรวยอะ คุณจะเป็นคนรวยที่ดูจน อันนี้คือในมุมมองผม เออ แล้วก็อ่ะ งั้นถาม ถ้าในเมื่อเศรษฐกิจพอเพียงมันไม่ได้ตรงข้ามกับทุนนิยมแล้วมันตรงข้ามกับอะไร ผมมองว่ามันตรงข้ามกับบริโภคนิยม
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยมันคือยาต้าน ยาต้านการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ยาต้านความคิดที่ว่าของมันต้องมีโปรโมชั่นมันต้องมา สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปีนี้เราจะซื้ออะไร จะใช้โค้ดลดยังไงให้คุ้มที่สุดใช่ป่ะ แต่ถามตัวเองครับว่าจริงๆแล้วไอ้ที่คุณคิดจะซื้อน่ะ คุณอยากซื้อมันจริงๆหรือเปล่า คุณต้องการมันจริงหรือเปล่า แค่คิดแบบเนี้ย คือ คือคุณก็จะไม่เสียตังค์โดยที่แบบว่ากลายเป็นการซื้ออะไรก็ไม่รู้มากองไว้เต็มบ้านแล้วคุณไม่ได้ใช้ประโยชน์อ่ะ เออ ใช่ไหม ก็นั่นแหละฮะ ที่ ที่ผมคิดกับ กับ เอ่อ framework ในการคิดนี้ประมาณนี้ละกันสั้นๆ